ซาบานะครับ คุณ อัคนาง โอโอนผ่าน
คุณอังคนางนะครับโอนผ่านธนาคารต่อยอดแล้วนะคะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาแจ้งยอดนะครับทั้งหมดนะครับในการต่อยอดที่แห่งนี้นะครับ ที่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอขวาวศรีนครินทร์นะครับ
แจ้งยอดแจ้งยอดแจ้งยอด
วันนี้เราต่อยอดนะครับกับ เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับผู้ใหญ่ใจดีที่มีความเมตตานะครับเพื่อที่จะ
แจ้งยอดทั้งหมดนะฮะ
ให้ นะครับ ศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้นะครับประสบผลสำเร็จนะครับก้าวหน้าต่อไปนะครับ
แจ้งยอดทั้งหมดนะคะ
ยอดทั้งหมดทั้งสิ้น
ตื่นเต้นตื่นเต้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต่อยอดนี่ต่อยอด
อ๋อจะมีต่ออีก ครับ
ช่วงวินาทีระทึกใจดังต่อไปนี้
ได้
อันนี้ต่อยอด
ครับ ยอดที่ต่อยอดวันนี้นะครับซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
หวยใกล้
ยอด ทั้งหมด สามหมื่น หนึ่งพัน สามร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทนะครับ
สาธุสาธ
สา ธุ สา
ุ
ธุสาธุอนุโมทามินะครับก็ขอให้
เลขท้ายสามตัวสามสี่ห้า
นะครับ บุญกุศลนะครับส่งผลให้ทุกท่านนะครับก็
นะครับ ยังครับเดี๋ยวรวมยอดทั้งหมดให้ด้วยนะครับ
อ๋อของสายนะครับทหารผ่านศึกนะครับ ครับอ๋อนะครับเครือข่ายนะครับทหารผ่านศึกอำเภอขวาวศรีนครินทร์นะครับก็ได้มามอบนะครับ เงินสนับสนุนนะครับอีกจำนวนเท่าไหร่ครับอาจารย์ สามพัน ล้านบาทนะครับสาธุสาธุสาธุอนุโมทามินะครับก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับนะครับ
สายทหารพรานศึกนะคะ
ครับผม เป็นทหารพันเก่า คุณเนตรนาค เอามาร้องกันตึมได้ด้วยครับนะก็สุดท้ายนี้นะครับ
ยอดยอดรวมยอดรวม
นะครับก่อนจากกันนะครับสุดท้ายนี้ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยพระสยามเทวาธิราชเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาพระพรหมเทวาด้วยอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขององค์พ่อปู่แม่ย่าทุกๆพระองค์ทุกๆองค์ด้วยอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขององค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราชจงปกปักรักษาครอบครัวของ
จะรอยอดรวมนะ
เอฟ ซี ทุกท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านให้มีความสุขความเจริญด้วยอายุวนะสุขภละพรอะไรอันประเสริฐก็ขอให้พลันสำเร็จพลันสำเร็จพลันสำเร็จทุกคนทุกท่านเถิน
สาธุ
หกร้อยแปดสิบสี่บาทหกสิบสี่สตางค์สาธุสาธุ สาธุนะครับ
สาธุร่วมอนุโมทนาบุญจ้า
ก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่นะครับ
ต่อยอดในวันนี้นะซึ่ง ปัจจัยต่างๆที่จะได้ร่วมนะครับในการที่สร้างอาคารอเนกประสงค์ แล้วก็ในส่วนของพี่น้องนะครับ ที่ได้ร่วมอนุโมทนาบุญหลายๆสายด้วยกันไม่ว่าจะเป็นสายกศนสกรอำเภอทุกอำเภอทั่วประเทศนะครับสาย ทางพี่น้องนะครับเครือข่ายในชุมชนแล้วก็สายทหารผ่านศึก แล้วก็หลายสายด้วยกันนะฮะวันนี้ก็ถือว่า หลั่งไหล
ดูการรำดูการรำต่อ
นอน แล้วไป ก็ยังเออ แล้วเมื่อหา เป็นบ้า ปวง ละย้อนว่ามันเป็นห่วง หักเขาหลายแท้ แท้ คิดถึงอายจนว่าฝันเอ้ย และคือมีแนว บีบคั้น เริ่มมีรักแสนนักใจ พอละพอปานมีไฟ มาแผดเผา ให้เฮากลุ่ม คำเมคำลาวเด้อตกบกพร่องประการใดผิดใจขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณสายทานบุญ ที่ เมตตาปราณี ขอบคุณเจ้าของรางวัล ฝันฝันฝันเห็นทุกคืน นอนสะอื้นทุกคืนวัน ตื่นขึ้นมายืนซึมเป็นสายลือสายลืมลืมนางอาสีฟ้า รักรักรักเขาจนหมด ต้องรันทดนอนจาบาน รักแต่เธอคนเดียวผูกมัดเดียวซ้ำมันหัวขึ้นวันเฝ้าแอบมอง กลางคืนนั้นฝันไปว่า พี่ไปนาแกงคู่น้อง ไปไล่ควายด้วยกันจนตะวันแรงแรงน้องยังแกล้งเดินไป หลับคืนนั้นฝันประหลาด พี่ตาขาดใจเรือเยื่อยา แต่มันก็เป็นจริงมีผู้หญิงคอยเอาใจคนไม่ดี ว่าเราว่าเอ้ยอายเอ้ย เศร้า ฝันใดสนมน้ำดีสะเปียกยางบางเดือนมีตังยังฝันให้ได้ ใจไหลฝันให้บ่เศร้าฝันว่าเจ้าที่หักเดียวสั่งมันเป็นอย่างสั่งฝันเอาหายหรือพี่สายสั่งน้องไปมองสักคุมบันทงฝันว่าน้องเอาลายแต่แน่พี่ก็จังละบ่เลี้ยงน้องในแก้วคนคอยคอยคงคนละบ่เอ็นดู คงตายเนื้อ คงตายเนื้อ จ้า หมอลำอาจจะไม่ค่อยถนัดเนาะขออภัย ความไม่สะดวก แต่ก็รักอีสานเหนือ จากกันวันออกพรรษา ถึงแม้วันตาน้องก็ยังเฝ้าคอย คอยละคอยอายทั้งปี คอยละคอยอายทั้งปีในบ้านน้องคนนี้เป็นยังบ่มีเฝ้ามอง จากกัน ที่กาฬสินธุ์น้ำตาไหลเลียเขาไปกอทม ไปละไปแล้วให้รอ ไปละไปแล้วให้รอ ลืมสาวมันหาไก่ห่อข้าวเหนียวให้อายไปกิน ของมาคือพ่อ มาคือพ่อใช่ไหมบอกคนใจหิน เจอละฟ้าต้องอายต้องลืมดอกดิน ปูราสาวนาคงไม่จะวิน ปูราสาวนาคงไม่จะวินคงอายเด่นคงสิไม่ นามอง ซอยซอย อายของมีเจ้าของแล้ว เจ้าของแล้วเมื่อนั้นตาจะมาลำมาได้งานทำอยู่คงต้องลืมของผู้อยู่คอยตั้งเป็นเรา
ยอดสามแสนสี่หมื่นแปดพันหกร้อยแปดสิบสี่จุดหกสี่ค่ะ
ผู้คอยหัวของทำดังปอง ดังปองหัวของทำมาดังปอง ตั้งแต่นอนทุกวันไม่เหือดหาย
ยอดนะคะ ยอดสามแสนสี่หมื่นแปดพันหกร้อยแปดสิบสี่
ตั้งแต่นอนทุกวันไม่เหือดหาย
จุดหกสี่นะคะ
ที่มือผู้ชายหัวใจต้องทำด้วยหิน ขอบคุณจ้า ไปกินหมูแฮมสุกี้เอ้าไปกินหมูแฮมสุกี้ไปมีก็ตอนลูกชายอยู่คงต้องสุขเพลินหาบนหน้าแต่ผู้สาวทองในข่าวมีแฟนในคนนั้นตาโดนนั้นใช้ลืมตินสาวสุรินทร์ เบิดหวัง แล้ว ขอเสียงคนน่ารักหน่อยจ้า จ้าเดี๋ยวเรียนเชิญลุงพลมาร้องเพลงเนาะจ้า จะทานข้าวก่อนก็ได้ค่ะ น้ำตาหล่นบนขอบเตียงที่เอียงไปแล้วไม่รักเหมือนเดิม แบ่งใจให้น้องเพียงไม่กี่เทอมไม่นานก็เริ่มออกลายให้เห็น วางเพียงใดกำไรองค์พอใจซ่อนเร้นเห็นผู้หญิงทดลอง น้ำตาหยดบนที่นอนเปียกหมอนยิ่งซับยิ่งซึมเต็มห้อง เมื่อเขานอกใจมันช้ำใจสุดมองร้องไห้ในห้อง เป็นอาทิตย์ เปิดเทปฟังปลอบใจห้ามมันไหล ลินไฟทวิล เขา จาง น้ำตาเลยพังเต็มถ้วยน้ำตาเลยพังเต็มถ้วยเมื่อเฮามาสวยก็นั้นหันเบื่อเกิดมาจนมามีมองเสือมองเสือคือกันผู้ดีรักหมดพี่มองหมดทั้งกลมตกต้องรักตัวเข้าให้จอยต่อยไปแล้วต่างคนตัวแก่งก็จอยจะจริงใจคุณบ่ มี เจอคนเด่นคนดีคงลืม ถึงจะลืมให้สงสารสักหน่อย
สวัสดีพี่ทนายศักรินด้วยนะคะ
ชวนฝากใจตามพี่ไปตั้งรอ
ตอนนี้ลุงป้าพักทานข้าวนะคะ
ความหวังรักหรือชังก็อย่าคอยพี่จ๋าอย่าปล่อยให้น้องนอนอกตรง เออ ถึงตัวมานั่งคนลอยเออถึงตัวมาคนละวาย
ทะลุเป้าค่ะ
รักเมียก็บอกว่าผู้ชายเก่าใจมันเป็นไม้รักแต่อายก็รักพักทีนิดเดียวบ่เคยบอกจองจะนั่งมา
ทะลุเป้าทะลุเป้าเป็นแสนเลยนะ เอฟซี เขาเรียกว่าพลังบุญของ เอฟซีทั่วโลกเลยนะคะ
ตัวพี่นั่งน้องพี่ยกไปกันอกอ้อนนอนตรงแฟนเก่า
แล้วก็จากหลายๆสายนะคะที่มารวมกันนะคะ จ้ะเพราะว่าวันนี้ก็มาหลายสายด้วยกันทั้งหมดนะคะ
อดทนในตัดเอือน้ำตาไหลในบนโซ่มือแต่พอปี เพราะหลงเจ้า อ่ะอยากกอด
ยอดเยอะมากอ่ะลูกเฟิร์น
ซอยซอย ซอยประสานเน
ลูกเฟิร์นมาแล้ว
ซอยบ่ได้ปีนขึ้นรถประสัน จะศิลปะอีสานเหนือศิลปะอีสานใต้
เฟิร์นอย่าลืมเอาคลิปไปลงด้วยเด้อลูก
เขมรไทยสวยลาวเราคือพี่น้องกันเด้อ
คลิปไปลงด้วย
อย่ารักกันรักกันอย่าทิ้งกันเด้อ วันงานเทศกาลผ่านมาแค่ปีกว่าๆไม่น่าลืมกันไม่น่าลืมกัน ในงานวันออกพรรษา สัญญาว่าจะรักมัน จุดธูปเปลี่ยนเทียนร่วมกัน อธิษฐานจะรักมัน
สวัสดีพี่เหรียญชัยด้วยค่ะ
พี่อง
สวัสดีคุณแม่ยุพาพรค่ะ
ของขวัญให้มาเป็นผ้าเช็ดหน้า กับโบผูกผม พี่ผูกโบให้น้อง ตามองว่าสวยคำชม
อ่ะฝนตก
น้องอายหน้าแดงนั่งกง ลบสายตาคม
ฝนตกฝนตก ฝนตก
เมื่อพี่จ้องมอง จากการวันออกพรรษา ผ่านมาสีหน้าไม่ผ่อง สัญญาไม่เป็นสัญญา พบข้าวฟ้าได้ลืมดอกบางทอง ไม่อ่านมาเลี้ยวเกี่ยวข้องโบผูกใจน้องเป็นโบรักสี
ฝนตก ฝนตกค่ะพี่น้อง
ดำ
ฝนตกนะคะฝนตกค่ะ
ซอยซอย ซอยบางพริกซอยบางนาวซอยกระเทียมมาสัน อย่า ลืมคำมันสัญญาบอกว่าลืมคำมันสัญญาบอกว่าภาษาได้แล้วก็น้องแต่งงานขึ้นสู่บ้านสิขอแต่งได้เขาแต่น้องแต่หวนหวนหูฟังแล้วเสียงเยาวราชตีหูน้องอยู่เสียงเยาวราชตีหูน้องอยู่พี่บอกให้หูว่าน้องสุขใจผูกกันไว้ในโบราณสีดำแล้วก็เจอแต่เอาใส่ใจชายนั้นถึงวันนั้นหมายไม่มาและไม่เห็นหน้าหรือว่าฝันแต่มองลูกไหน
เฟิร์นกินข้าวยังลูก ยายสมอนเราไปรำเถอะ
ก็ไม่เหมือนลูกก็ตา หนุ่มหนุ่มมาเข้ามาติด
เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน เดี๋ยวไปกินข้าว
นะแต่ว่าฉันไม่วางสายตา ว่าน้องนิ่มที่จริงนะไม่ใช่หรอกนะ ด้วยใจฉัน รักมันไม่เสื่อมศรัทธายังจำมาคำมันสัญญาตราบชีวานี่ยังจดจำ มองดูโบบงเป็นผมบ่สีชมพู แต่ถูกใจน้องทำไมเป็นโบสีดำ ผูกไม่มีรักแท้รักแท้เจ้าของไม่จำเพียงถึงข้อคือคำของสัญญายังหา บอกเจอ เหลือตัวไหลอายเอ้ย อยากไหลใส่เอวแห้งๆ รักคนเดียวทนเจ็บความช้ำเออรักคนเดียวทนเจ็บความช้ำบ่รักสีดำทางน้องบ่คนสองทุกคนมาทางไอ้เพียงเดียวเอาบ่จะจำน้องแม่สักครั้งสองน้ำใจ รักเขา ลงคอยหัวใจ กลัว
Test test test.
ซอยซอย น้องแต่แต่ยังทำไปตามก็ได้คนค่ะ
ลองลอง
จ้า
ขออนุญาตแจมนะครับ
จ้าได้จ้ะ
อ่ะโบรักสีดำ เอาขี้ผู้ชายได้ไหมเด้อพี่เสดอพี่น้อง หลังจากนะครับ ได้ฟังเพลงแล้วก็อยากจะ แจมด้วยสักเพลงนะครับ ซอยผมน้ำเนี่ยเด้อ วันงานเทศกาลผ่านมาแค่ปีกว่าๆไม่น่าลืมกัน วันงานวันออกพรรษา สัญญาว่าจะรักมัน จุดธูปเวียนเทียนร่วมกัน อธิษฐานรักมัน มีโรค ที่มีของขวัญให้มาเป็นผ้าเช็ดหน้ากับโบผูกผม พี่ผูกโบให้น้อง ตามองว่าสวยคำชม
เฮ้ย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 
น้องอายหน้าแดงหันคม
ลุงจับไม้แล้วพี่น้องลุงจับไม้แล้ว
ลูกสายตาคม
ลุงจับไม้แล้วตอนนี้
ที่ต้องมอง
คอยดูว่าลุงจะวางไม้หรือเปล่าลุ้นลุ้นกัน
จากกัน วันออกพรรษา
ฝนมาฝนฝนฝน
ผ่านมาสีหน้าไม่ผ่อง สัญญาไม่เป็นสัญญา พบดอกฟ้าเลยลืมดอกฟักทอง ไม่หัน มาเลี้ยวเกี่ยวของ โบผูกใจน้องเป็นโบรักสีดำ ซอยบนเรืออาจารย์เลย เรื่องคำมันละสัญญาบอกว่าเรื่องคำมันละสัญญาบอกว่าออกพรรษาเขาแล้วสิขอน้องแต่งงานขึ้นอยู่บ้านสิขอแต่งแบกเอาโอ๊ตสำเนาสำนอนได้หมดหูเข้าแล้วเสียงยังแววว่าติดหูน้องอยู่เสียงยังแววว่าติดหูน้องอยู่กันสิบอกให้หูว่านั่งน้องเสื้อใจผูกพันไว้เป็นโบรักสีดำเลยบ่จดบ่จำไปซ้ำใจใช่นั้นถึงวันนัดให้ชายมาเลยได้เห็นหน้าหรือว่าเขาบ้าง
น้องแอนคือบอยาวหน้าห้านวะสั
จะมองหนุ่มใด ก็ไม่ละเหมือนหนุ่มคนนั้นมีหนุ่มละเข้ามาติดพันแต่ว่าฉันไม่พลันสายตาว่าน้องอิงที่จริงละไม่ใช่หรอกนะ ด้วยใจฉัน รักมันไม่เสื่อมศรัทธายังจำละคำมั่นสัญญาอภิวาที่ยังจดจำ ของฝากจากเขาให้เราว่ารักหมดใจ แต่ทำไม ใจเขาไปรักคนอื่นโบผูกผมผ้าเช็ดหน้าน้องขอส่งคืนเอาไปให้หญิงคนอื่นสำหรับน้องไม่ต้องมาสน
ซอยซอย รักบ่จะต้นเช็ดคำทำรักบ่จะทนเช็ดคำทำบ่รักสีดำ
รักสีดำทางน้องมองมน สองคนกันบอกคนไอ้เกลียงเสียงเบาบ่จำนังนังดังนังเข้าลงคอยนังเขาลงคอยหัวใจกู ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีนะครับ ขอบคุณแดนเซอร์สวยๆนะครับ ก็ป้าแตนมาจากเตยนะเพลงว่าป้าแตนเนี่ย
อ่ะเง่าเง่าเลยจ้ะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณลุงพลป้าแตน จ้าเง่าโต ขอบคุณเจ้าของรางวัลเด้อจ้า งานดอกไม้เมืองเลยเราได้เจอกันฝากสัมพันธ์รักนั้น ยังจำได้ไหมแฟนพี่นั้นที่น้องนั่งจ้องมองตากัน นั่งดูหมอลำหนาวหนาวถอนสะเดาให้กัน คิดถึงพี่ทุกวันทุกคืนเลยพี่เคยเอาใจ งานดอกไม้ปีนี้พี่มากับพันยาลูกติ้ว น้องได้แต่ยืนคิดไม่กล้าทักกลัวเป็นฟืนเป็นไฟ หากพี่จะทัก ที่รักกลัวแกน้อยใจ พี่สัญญาทำไม ไม่แน่จริงร้ายกว่าลิงน้องคนร้ายกว่าลิงน้องคน ซอยซอยนกแต่แต่บินข้ามไปตาม ผู้ใดป้อนอาหารขอให้ท่านถูกหวยร่ำรวยถูกลอตเตอรี่ที่หนึ่งเด้อสาธุ อ่ะขอเสียงคนน่ารักหน่อยจ้า เสียงเดินนั้นโอนเสียงเดินนั้นเดินปะลงปะปนมาพออีพีกลับตกตีตะวีมือเต่ามือเท่าเห็นเท่าเห็นจงตัดบ่มมถึงพีมีเบี้ยแอบปันเสือรักไทยมันซึมคนปะนิ่งหัวก่อยหัวเถิมรักกินไม่เพิ่มจันเน่วางสวง งานดอกไฟเมืองเลยแล้วก็จับแฟนเดินของแฟนหลายคู่ เอาตังชมเมียงงดูแลใต้ทาง น้ำตาพังไหลร่วง งานดอกไม้ปีนี้ เหงามากอยากไปแฟนบางพวง เขาไม่รักไม่ห่วงไม่จีบเราเพราะว่าเขามีเมียเพราะว่าเขามี ภรรยา มาเด้อขวัญเอ้ยอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยร่ำรวย บุญเป็นที่พึ่งถึงชาติหน้าบุญนำพามาสุขทุกสถาน ปีกลายไอ้เคยสะเตือเอ้าปีกลายไอ้เคยสะเตือกันผ้าถุงบานบองสามตองแถมกระบอกสีสวยนะว่าปีหน้ายังเหี่ยวงามซื้อลูกตาไอ้น้องยี่ไล่น้อยซื้อถ้าบองไอ้น้องยี่ไล่น้อยซื้อก็บอยตั้งแอนก็เอาตามแกน ก็แขนน้อง ก็แขนน้อง จ้า จากศิลปะอีสานเหนือ สู่อีสานใต้ จ้าสวดสวดให้แน่ค่ะ ก็ขอฝากกันตึม เอ่อไม้ทองคำไว้รถซาวอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจแฟนๆมีธุระมีการงานยินดีรับใช้เด้อจ้าพี่น้องแม่โอบางโอน จ้า วันนี้กินบุญเนาะ จ้า ขอบคุณค่ะเสียงปรบมือคือเสียงสวรรค์ที่สำคัญคือกำลังใจค่ะแฟนๆแม่เออบางโอนพ่อแม่พี่น้องจากทีมงานสายทานบุญลุงพลป้าแตน จากที่ได้เดินทางมาพบกัน เหมือนกับความฝันค่ะ ไม่นึกว่าจะได้มาพบ สายทานบุญที่กศนเนาะจากเนี่ยนางก็พูดไทยไม่ค่อยแข็งแรงเด้อไอเด้อ ที่ตกบกพร่อง อ๋อ อ๋อที่แม่ครัวจะมาป้อนมารำเนาะเรียนเชิญเด้อเดี๋ยวละออเด้อจะเดี๋ยวมันลืน <laughs> ฝนตก ฝนตกจะเจี๊ยแต่จุ่มเอาเพลงช้าๆสักเพลง ขอฝากกันตรึมไพโรจน์ซาวพีอาซาวศิลปะพื้นบ้านอีสานใต้อยู่ในอ้อมอกอ้อมใจแฟนๆแม่อกพ่อแม่พี่น้องจะมีธุระมีการงานยินดีรับใช้เด้อไอเด้อ จะติดต่อกันตรึมไปเล่นที่เอ่ออะไรมุกมุกดาหารบ่ ลุงพลเนอะมุกดาหารบ่จ้ะลุงพลพูดพูดเขมรบานบ่ โนโนสกลนครบ่จ้ะ จ้ะยายเขมรบ้านนะ
ค่ะป้ามุกดาหารค่ะแต่ว่า
โอ้จ้ะจ้ะ
งานดอกไฟ
จ้ะทานข้าวให้อร่อยนะคะจ้ะ
โมโฮบาย โลมคะเนีย เด้อ เดี๋ยวมันยาวไปมันยาวไปไหม ไปนะเอาไปใหม่เอาใหม่ โมโฮบาย รวมคะเนีย เด้อ เมอบองโปน เออ
เก่งมากค่ะ
อันดอกไฟเมืองเลย
อ่ะดอกไฟเมืองเลยจากเพลงเนาะค่ะจ้ะจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ
เดี๋ยวแดน
ลืมลืมสิ
เดี๋ยวแดนเซอร์ก็จะไปทานข้าวเหมือนกันเนาะเดี๋ยวหยุดพักก่อนค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องลองลองเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนด้วยค่ะปกติร้องสดก็ไม่เป็น
ป้าป้าแตนนะจ๊ะ
คนที่ลืมลืมเนื้อประจำแล้วก็ไม่ค่อยจำเนื้อ
งานดอก เลย กัน
ฝากสะพานรักมัน
ยังจำได้ให้แฟนที่ดังจีบน้องต่างจ้องมองตากัน นั่งดูหมอลำหนาวหนาวถอดเสื้อน้อยกัน คิดถึงที่ทุกวันหนุ่มเมืองเลยที่เคยเอาใจ งานดอกไม้ปีนี้พี่มา กับพันยาลูกที่ น้องได้แต่ยืนคิดไม่กล้า กลัวเป็นฟืนเป็นไฟ หากที่จะทำที่รักกลัวเมียน้อยใจ พี่สัญญาทำไม ไม่แน่จริง
ป้าป้า ป้ามาร้องเพลงแล้ว
ร้ายก็ลิงน้อง ร้ายก็ลิงน้อ เมื่อเมื่อกี้บอกป้าพูดภาษาเขมรนะคะ จ้า จ้า เอาขอเสียงคนน่ารักหน่อยจ้า แสงละเลินละโลนแสงละเลินละโลนมาลงมาฝนมาบ่อีพี่กลับนกีนะพี่มันเอามึงเท่าเห็นเจ้าเห็นตรงตัดมะมงเดินทีพี่เบี้ยแพ็คมันเกลือนะใครมันสื่อพันปะลึงหัวก่อยหัวเธอมากินมายังเพิ่มดันแน่นวางสวง ลำแบบเขมร งานดอกไม้เมืองเลยแล้วก็จะแฟนเดินของแฟนหลายคู่ เขาทำชมเมียวดูรถไต่ทางน้ำตาพังไหลร่วง งานดอกไม้ปีนี้ เหงามากอยากให้แฟนเดินสวง เขาไม่รักไม่ห่วงไม่จีบเราเพราะว่าเขามีเมียเพราะว่าเขามี เมีย ขอเสียงคนโสดหน่อยจ้า ไทยเนวสัน เออ ยักไหล่ใส่เอวแห้งๆปีกลายยังเคยเสืออ้อปีกลายยังเคยเสือครับผ้าถุงฝากน้องสามตองยังมามองสีสวยนางฟ้าปีหน้ายังเที่ยวงานซื้อลูกตาในน้องกินลายในซื้อปากมองให้น้องกินลายในซื้อก็ปล่อยให้ตาแองของคำตามแดงของแขนน้อง ของแขนน้อง เพื่อได้ไปแสดงแถวสกลนครเนาะลำ จ้า ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ บอกบอกไม่เป็นแต่ว่า
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ